สวัสดีครับ มื้อนี้ คือว่านะครับ ออกมาปั่นหน้า กระไถไปแต่คืนนี่ พอดีเมื่อคืนฝนตกลงมากับทำมึงเหี่ยวหมานี่แหละมากับสี่ศูนย์ครับ เฮ้ยขากู แม่งเว้ย เอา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 หมุนเข้ามาเอา โอ้ย มันคาทุกที่วะ นี่ก็ว่าท่านเปลี่ยนว่าท่านเก่งกว่าไหนครับ ยังงงๆยังติดติดขัดขัดอยู่ วานรอบสองครับรอบแรกบ่เกิด นี่ครับ สองรุ่นก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับ ข้อดีของการปั่นของรถหน่อยคือ มันดึง ไอ้เพลา พี ที โอ มันดึงจากกำลังเฟืองท้ายนะครับ มามันเห็นในไอ้เครื่องรถ มันได้ มีแรงบิดเต็มที่ มันคือสี่เก้า สี่เก้านี่มันเป็นกำลังเครื่องยิงตรงครับ ประเภทแบบว่าไอ้ ตัวเพลา พี ที โอเนี่ยมันจะยิงจากเครื่องมันจะดึงกำลังจากเครื่องมาโดยตรงเลย ราคาคาดมันจะเป็นคาดแยก แต่ว่าข้อดีกับ ปั่นหน้าผงเนี่ยครับ เวลาเก็บมุมเก็บหยัง ก็ละเอียดกว่ากัน แต่ข้อเสียคือปั่นหน้าน้ำมันแล่นเกียร์ สิแล่นเร็วๆคือเขาก็บ่ได้มันต้องใส่เกียร์โลโลสี่โลสาม สินำเอาให้หนึ่งก็ยากอยู่ครับ ขึ้นน้อยขึ้นใหญ่อยู่เพราะมันดึงกำลังเครื่องแห้ง มันคือรถน้อย นี่ครับ ไปที่ใส่ที่เก่าก็ โอเคอยู่ครับรุ่นนี้ผมใส่มากก็ รถยังบ่เคยมีปัญหาครับก็มีปัญหาทีเดียวก็ คือไปเติมน้ำมัน น้ำมันเขาใส่รถมาขายนะครับน้ำหมู่บ้านก็ไปซื้อ ก็มันเป็นน้ำมันผสมก็เติมเข้าไป โอ้เสียงเครื่องดังแก๊ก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  เสียงว่าวดัง ควันขาวออกดีรถบ่นอก ดีมันยังเคลื่อนอยู่ ก็เปลี่ยนกล่องโซล่าใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันออกเบิด หลังจากนั้นก็บ่มีหยังครับก็ใช้งานปกติ ใช้ดีครับรุ่นนี้แห้ง อัตราการกินน้ำมันก็ ถือว่าเปลืองบอกกับว่า บ่เปลืองเนี่ยครับ โอเคอยู่ ผมเติมนี่มื้อนึง ยี่สิบลิตรนี่ เกือบค่ำอยู่เด้ เต็มที่มื้อนึงนี่กินบ่เกินบ่เกินสามสิบลิตร อีหยังของมันน่ะ โอ้ยแล้วก็เกาหัว เป็นตั้งแค่วะ ถามเบิ่งเบิ่งมันสาหัวอยู่นั่น เกาอยู่สั่น แดดออกครับว่านคืมเบิดมือ ตกมาเมื่อคืนเนี่ย มาแรงนี่จักทีจังได นี่ครับ รถหน่อยก็รถใหญ่ไปว่าไปน้ำกันบ่ได้ โอ้ โอ้ มาอัดกันแท้นะเนี่ย แดดร้ายพี่น้องมือนี่แดดโอ้ฮ้อน ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แดดเขาหุ้มกัน ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ มื้อนี้ครับ